สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูยันม้าครับ YM351A ครับ มายางไปแล้วเนาะฮ้อนแดด ให้ลูกน้องครับครับวันนี้ลูกน้องซอย เมื่อยครับเมื่อคืนเอาจนดึก ผานเป็นผานพ่วนเป็นผานหกนะครับ ฝุ่นครับง่ายครับ <coughs> ง่ายแห้งเลยลูกน้องซอยครับ เมืองนี้ครับฝุ่น <coughs> นี่ครับ เบิ่งการทำงานนะครับ ดินแข็งครับไถไปเรื่อยๆครับ บ่เฮาบ่รีบนะครับ ถ้าเฮาแล่นมันแล่นเร็วมันห้ามนะครับ มันบ่เข้าครับ ดินแข็งครับทางนี้ยังพอได้นะครับนี่ ทางนี้ยังพอได้อยู่ แต่ว่าทางนี้นี่เป็นลูกรังเลยนี่ โอ้ย ต้องท่าฝนตกนะครับ จั่งสิไถได้ ถัดอีกไฮ่หนึ่งไปเป็นคูโบต้า L50 นะครับ บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานกำลังเร่งครับ ต้องตั้งใจทำงานหาเงินก่อนนะครับ บ่ค่อยจะมีเวลา มาครับ ฝุ่นครับ ดีแต่มื้อนี้มันจะมีลมจักหน่อยนะครับถ้าคือเมื่อวานนี่โอ้ ฝุ่นนี่แบบอึ้งตึงตึงเลยนะครับ ไผน้อโทรเข้า นะครับ ใจเย็นเด้อเดี๋ยวผมโทรกลับเด้อครับเด้อ เอาจาก3 นาทีพอครับคลิปนี้เบิ่ง เล็กๆน้อยๆครับ พ่อบ่ ให้พ่อให้เซาคิดฮอดกันนะครับ นี่ครับ เอาสุดหน้านี่ก็พอแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้จัก3 นาทีนะครับ เพราะผมต้องไปไถนาละ จังไดก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ติดตามอยู่แล้วก็เป็นกำลังแรงใจกันนะครับ เพิ่งหัดเฮ็ดช่องใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ เป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวถ้าเจอช็อตเด็ดๆคลิปเด็ดๆจะหาคลิปมาลงให้เบิ่งนะครับเนาะ ในมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ